ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ VLOG นะครับ ของพ่อค้ากีตาร์ วันนี้ผมมีนัดไปรับกีตาร์หนึ่งตัวนะครับ เป็นกีตาร์ Epiphone เอ่อ S เอ่อ อี เอส สามสามห้า dot นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นมันมาพร้อมเคสเลย เดี๋ยวผมจะดูอีกทีนึงว่าสภาพอะไรเป็นยังไงเนาะ ก็เหมือนทุกครั้งนะครับ ก็ผมก็จะไปเอากีตาร์ด้วยตัวเองนะครับ ไปเช็คไปเช็คสภาพด้วยตัวเอง นะครับ ตัวนี้ที่จะไปเอาวันนี้อย่างที่บอกเป็น อี เอส สามสามห้า dot เนาะ คือมันก็จะเป็นกีตาร์ทรงแจ๊สนะครับ ก็เป็นกีตาร์ตัวที่ล้อมากับตัว Gibson อี เอส สามสามห้า นะครับ เดี๋ยวในรายละเอียดเรื่องสเปคอะไรเดี๋ยวมาคุยตอนรีวิวเนาะ ก็ตอนนี้ผมนัดเขาไว้ประมาณสัก น่าจะสักทุ่มกว่าๆ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วเนาะ ก็เริ่มเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวขับไปอยู่แถว เอ่อผมรอบนี้ผมนัดอยู่แถวจังหวัดนนท์นะครับ ก็ขับรถไปประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ สำหรับตัวนี้ความพิเศษของมัน ผมยังไม่เห็น <laughs> เพราะว่าเพราะว่ายังไม่รู้ว่าสภาพออกมาจะเป็นยังไง เพราะว่ามีรูปเดียวเลยตอนที่ตอนที่เขาส่งมาให้ดูนะครับ มีรูปถ่ายรูปเดียวก็ คุยราคากันก็โอเคกันก็ไปเอามานะครับ เดี๋ยวก็ไปดูตัวจริงกันเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เจอกับคนขายครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ก็รับกีตาร์มาเรียบร้อยแล้ว ต้องขออนุญาตว่าเราไม่ไม่อยากจะไปถ่ายคนขายเนาะเพื่อสงวนสิทธิ์ของ ของคนขายเขานะครับ ก็ตัวนี้ได้มาแล้วนะครับเป็น อี เอส สามสามห้า นะครับ สีผมไม่แน่ใจว่าชื่อเป็นทางการมันคือสีอะไรนะ แต่ว่าออกเป็นสีน่าจะเป็นแนว Sunburst นะครับ มาพร้อมเคสเลยตัวนี้กล่องครบใบครบนะครับ สภาพผมเช็คดูแล้วค่อนข้างใหม่นะครับ ค่อนข้างค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแล้วก็อาจจะทำความสะอาดไปสปาตามตามสไตล์ของเราอะนะครับ เอ่ออ่ะเดี๋ยวตัวนี้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ อี เอส สามสามห้า เนี่ย เป็นกีตาร์ถ้าไล่ลงมาเนี่ย มันจะเป็นกีตาร์ตั้งแต่ยุคปี หกสิบ เขาจะผลิตกันช่วงประมาณปีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าแปด เป็นต้นมานะของตัว Gibson นะครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ มาเป็นปีช่วงปี หกสิบ ช่วงแรกๆเนี่ยจะใช้ใช้ปิกอัพตัวเดียวกันกับของ Gibson ห้าเก้า ที่เป็น Holy Grail ของ Gibson เลยนะ เป็นเป็นปิกอัพรุ่นเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าเอามาใส่ใน body ที่เป็น semi-hollow เนาะก็ทำให้ตัวนี้เสียงแบบเสียงดีมากนะครับ จน จน Gibson มีแบรนด์ที่เป็น Epiphone เป็นแบรนด์ลูกก็ก็ทำโมเดลนี้ขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็ใช้ชื่อเดียวกันเลยคือ อี เอส สามสามห้า นะครับ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวพอถึงบ้านแล้วเราไปดูสภาพกันชัดๆ แล้วก็ทำความสะอาดเปลี่ยนสาย ทำสปา set up ตามสไตล์ของเรานะครับ แล้วก็ไปรีวิวกันเต็มๆเต็มๆกันอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปเจอที่บ้านครับ โอเคครับ มาถึงบ้านแล้วเนาะ กว่าจะถึง นี่กี่โมงแล้ว จะสามทุ่มแล้ว เอ่อ อ่ะ นี่กีตาร์ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะครับว่าตัวนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ อ่า ตัวนี้ได้มาพร้อมเคสเลยนะครับ เคสนี้แบบ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลยเนาะ ไม่มีร่องรอยอะไรเลย เป็นเคสแท้ของ Epiphone นะครับ แล้วก็เป็นเคสตรงรุ่นด้วย ปุ่มล็อก สามารถใช้ได้ดีทุกตัวนะครับ โอเค แดง โอ้ สวยเลยตัวนี้ อ่า เป็นบุข้างในสีเทานะครับ หนายังแบบหนาๆนุ่มๆอยู่เลยตรงนี้ เนาะ ก็มีตัวกีตาร์นะครับ พลาสติกตัวนี้ยังอยู่เลย แต่ว่าผมคงแกะออกนะ เออ อาจจะต้องขออนุญาตแกะออกเพราะว่า ส่วนตัวไม่ชอบ <laughs> นะ เอ่อ แล้วก็อันนี้เวลาดูปีดูตรงนี้เนาะ ดูตรงนี้ดูข้างใน อันนี้ปี สองพัน สิบหก นะครับ ซีเรียลเป็น สองพันสิบหก เนาะ ไม้ อันนี้เล่าสเปคคร่าวๆก่อนเลยนะครับ ไม้นี้จะเป็นเมเปิลนะครับ เป็น ลามิเนตเมเปิลเนาะ คือ กีตาร์ทรง hollow body เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นไม้ลามิเนตนะครับ แต่ถ้าเป็นของตัว Gibson เองเนี่ย มันก็ไม่ใช่ไม้แท้นะ มันจะเป็นไม้เขาเรียกว่าไม้ไม้สามชั้นนะฮะ ก็จะมีเป็นเมเปิล แล้วก็ทับด้วยมะฮอกกานี แล้วก็เมเปิลนะครับ อัด อัดด้วยกาวไว้ด้วยกัน ก็คล้ายๆกับลามิเนต แต่ว่า ชั้นไม้มันจะมีแค่สามชั้น แต่ตัวนี้เป็นลามิเนตก็จะมีหลายชั้นมากกว่า เนาะ อ่า มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ ในนี้ก็มีพวกคู่มือ สติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย เป็นเหมือน รูปของกีตาร์ในแต่ละทรงของ Epiphone นะฮะ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวขอเวลา จัดการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสาย setup เหมือนเดิม นะครับ โอเค ไปกันเลย โอเค อย่างแรกที่ผมจะทำนะครับ ก็คือต้อง ถอดสายเดิมออกก่อนนะครับ วิธีถอดสายเดิมก็ง่ายๆเลยนะฮะ ก็คือเราจะต้องหย่อน หย่อนสายนะครับ ให้ ให้มันลดแรงตึงลงก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนตัดสายมันจะ ดีดใส่หน้าใส่ตาเอา นะ แล้วก็ลด tension เขาเรียกลด tension ของสายเนาะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีการหย่อนสายก่อนนะฮะ ถ้าเกิดเราไปตัด ตัดเลยนะ เขาบอกว่ามันจะทำให้ไม้ที่มันตึงๆอยู่อะ แล้วอยู่ดีมันเด้งเนาะ ทีนี้ถ้า ถ้าเราค่อยหย่อนมันก็ จะถนอมกีตาร์ได้นะครับ เราก็ไปใช้ ครีมตัดสายออกเลย อันนี้ทริคนิดนึงเนาะเวลาตัดสายอ่ะ เราจะตัดอยู่ประมาณสักเฟสสิบสองนะครับซึ่งมันก็คือจุดกึ่งกลางของสายพอดีเพื่อที่เวลาเราจะเก็บสายทิ้งมันก็จะได้เป็น อ่า มันก็พอดีที่จะม้วนหรือว่า จัดเก็บอะไรได้ง่ายๆนะครับถ้าสมมติเราไปตัดใกล้ตรงนี้มากไปหรือใกล้ลูกบิดมากไปไอ้ส่วนที่น้อยแหละจะเป็นปัญหาของเราว่าเราจะเก็บมันลำบากนะครับ เทคนิคในการจัดการขยะ ไม่งั้นอ่ะโอ้เรื่องใหญ่เลยตำมือ โอเค ดังนั้นเดี๋ยวก็จะ ผมก็จะใช้ Stay Clean นะครับ Stay Clean มาเช็ดตาม body กีตาร์เนาะ เดี๋ยวเรามาเช็ดกีตาร์กันช่วงนี้มีอะไรเช็ดกีตาร์รัวๆเลยครับ เมื่อกี้ก็ทำความสะอาด body ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือเราก็ต้องถอดพวกอะไหล่ที่มัน พอจะถอดได้เนาะออกมานะครับแล้วผมก็จะเอามาใส่ไว้ ในกระบะอย่างนี้นะครับอะไหล่จะได้ไม่หายเนาะ แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำความสะอาด fret นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะขัด fret หรือเปล่าแต่ แต่อาจจะไม่ขัดนะเพราะว่าดูแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้สกปรกมากนะครับ แต่ถ้าโรคจิตหน่อยก็อยากให้มันใสๆผมอาจจะขัดเดี๋ยวขอขอทำความสะอาดสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่า มันต้องทำความสะอาดหรือเปล่า เนาะโอเค สรุปแล้วนะครับก็เป็นคนโรคจิตนะครับก็ขัด fret ใหม่นะครับแล้วก็ เวลาทำ fret เสร็จปุ๊บทุกครั้งนะครับผมก็จะลง lemon oil ของ D'Addario นะครับ ให้คือโดยเฉพาะไม้ที่เป็นไม้ที่ไม่ได้เคลือบครับ บางครั้งมันผ่านสักระยะหนึ่งมันจะแห้งนะครับ มันแห้งมากเกินไปแล้วก็เอา lemon oil ให้มันมีความชุ่มชื้นในเนื้อไม้ เนาะ โอเค เดี๋ยวเราทำอะไรต่อไป เดี๋ยวจะเป็นทำความสะอาดด้านหลังอืม ด้านหลัง เราต้องมีอะไรทำอะไรไหมตอนนี้ ก็ไม่มี ไม่มีอะไรต้อง ต้องทำมากนะครับตัวนี้ ก็ข้างหลังไม่มีรอยอะไรไม่มีคราบอะไรนะครับ ก็เอาผ้าเช็ดเฉยๆก็พอ ประมาณนี้ประมาณนี้ เสร็จแล้ว คราวนี้หลังจากที่เราทำความสะอาดทั้งตัวแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ ลงแว็ก ลงแว็กเพื่อให้เนื้อให้มันเงาเงาโดยเฉพาะที่มันเคลือบแลกเกอร์มานะครับ มันก็จะลื่นเวลาเล่นมันก็เวลาอยู่บนเวทีหรือว่า เล่นเนี่ยมันก็จะได้แบบเออเงาเงาเนาะ ก็ผมก็จะลงแว็ก แบบนี้นะครับ เป็นแว็กแบบเป็นก้อนนะครับ เห็นไหม เป็นแว็กก้อนเนาะ ทาไว้ก่อนรอบหนึ่ง ทั้งตัวเลย back side ทาให้หนึ่งนะครับ ทาก่อนทั้งหน้าและหลังนะครับ อันนี้คอเป็นคอแบบเคลือบ gloss นะฮะ ก็จะทาด้วย เหมือนเราแว็กรถอะ แว็กแล้วมันก็จะ เงาเงาวับวับ ครับ ลงแว็กเสร็จปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนผ้านะครับ ใช้ผ้าตัวนี้ผ้าอีกอันหนึ่ง มาเช็ดออก คราวนี้แหละเงาวับเงาตาแตก เอาจริงๆนะเวลาทำกีตาร์แบบนี้ครับ บางครั้งแบบ เออ ค่าทำเนี่ย บางครั้งมันไม่คุ้มกำไรเลยนะ กำไร เทียบกำไรกับค่าที่ set up เปลี่ยนสายอะไรเงี้ยบางครั้ง เอากีตาร์ใหม่ๆไปทำ อาจจะได้ เอาไปทำที่อื่นอาจจะได้กำไรมากกว่าเลยนะ หรือรับทำอย่างนี้อย่างเดียวก็ก็น่าจะได้กำไรดีกว่าไม่ต้องลงทุนหากีตาร์มาขายก็ได้ <laughs> แต่ว่า ทำไงได้ ชอบแบบนี้ ครับ เช็ดมุมเลย ให้เงาที่สุดนะครับ แว็กแบบนี้มันไม่ได้ใช้ได้กับทุกเนื้อไม้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเคลือบ มันเป็นเคลือบด้าน ไม่ควรใช้เนาะ เคลือบด้านไม่ควรใช้หรือว่าพวกไนโตรเซลลูโลสของ Gibson ไม่ควรใช้ นะครับ เพราะว่าตัวแว็กมันอาจจะซึมเข้าไปในเนื้อไม้ได้ เพราะไนโตรเซลลูโลสมันเหมือนจะมีรูเล็กๆเพื่อระบายอากาศ นะครับ แต่ว่าแลกเกอร์ธรรมดา ใช้ไปโลด ครับ อ่ะ ร้อย โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวผมจะเริ่ม เช็ค ว่า ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็น เป็นที่เช็คคอนะครับ ว่า คอมัน มันไม่แอ่นไปนะ หรือว่ามันไม่ อ่า คอมันตรงหรือเปล่านะครับ ซึ่งกีตาร์ตัวนี้ เหมือนคอจะแอ่นนิดนึงเนาะ แต่ว่าเรายังไม่ เราจะไม่ปรับตอนนี้นะครับ เพราะว่า กีตาร์เนี่ยพอมันแอ่นเสร็จปุ๊บ พอมันมีแรงตึงสายมันจะกลับมาตรง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้อง ใส่สายก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูว่า คอเนี่ยมันตรงหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงเราก็ปรับทัสล็อตเป็นเรื่องปกตินะครับ ไป คราวนี้เราจะมาใส่สายกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมต้อง เอ่อ ประกอบ ตัวบริดจ์เข้าไปก่อนนะครับ อันนี้คือตัวบริดจ์ของ Epiphone จะมี Epiphone อยู่ที่ นะ ต้องใส่หลักเข้าไปก่อน บางคนก็ชอบแบบใส่แบบให้ให้มันสุดเลยนะฮะ บางคนก็จะ ให้มันลอยนิดนึงเนาะ เพื่อลด ถ้ามันลอยนี้ไอ้ตัวกดสายมันก็จะกดน้อยลงนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นแนวผมผมก็จะค่อนข้างจะใส่ให้มันสุดเลย ก็ตัวนี้ สังเกตดูว่าตัวนี้ยังใหม่มากเลย ปกติไอ้ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ขึ้นสนิมมากที่สุดนะครับ แต่ว่า มันก็เป็นเรื่องปกตินะ เออ เพราะมันมันต้องขึ้นสนิมอยู่แล้ว เพราะว่ามันมันทำมันก็เป็นเหล็กเนาะ แล้วก็จะมีโลโก้ Epiphone อยู่ จะปั๊ม Epiphone ไว้ เห็นไหม นี่ ครับ และเช่นเคยผมก็จะใช้ Anyball เบอร์สิบ เหมือนเดิม เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายไปไวๆแล้วกันนะ โอเค ใส่สายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ set up นะครับ ก็ ง่ายๆเลย เพราะว่าตอนนี้ผมเดี๋ยวผมต้องตั้ง intonation ใหม่นะครับ แต่ว่า หนึ่งคือเราจะต้องหลังจากใส่สายแล้วเนี่ย เราจะต้องนวด ไม่ใช่นวดไง เราต้องนวดสายก่อน นวดสายคือทำให้สายมัน ยังไงอะ บอกไงดี คือไอ้ตรงตรงเนี้ย บางครั้งมันมันไม่มันไม่ตึงสุดนะครับ มันสายมันอาจจะโค้งยังงออะไรยังอยู่อย่างเงี้ย เราก็ต้องนวดให้แบบ ให้สายมันอยู่ตัวนะครับ เพราะไม่งั้นเสียงก็จะเพี้ยนต่ำ เล่นไปเรื่อยก็เพี้ยนต่ำ เพี้ยนต่ำไปเรื่อย เพราะว่า สายมันยังยืดไม่สุด เนาะ ก็ผมก็จะนวดอย่างนี้ไป แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้ พอนวดแล้วนะครับ ก็จะมา ตั้ง ส่วนที่เรียกว่า action ผมจะตั้ง action ก่อน อ๋อ ผมก็จะมีตัววัด action ของผมนะครับ ก็คือว่าสายหกจะต้องอยู่ในระดับไหน ให้เล่นง่ายที่สุด คือ action เนี่ยตั้ง ตั้งสูงไปก็เล่นยาก ตั้งต่ำไปบางครั้งคอไม่ตรงก็ติดเฟด เนาะ อันนี้ผมจะตั้งพยายามตั้งให้ต่ำก่อนนะ พยายามตั้งให้ต่ำก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะมา จูน จูนเบื้องต้นนะครับ จูนเบื้องต้นเพื่อให้รู้ว่าแรงตึงสายมันประมาณเนี้ย มันจะติดเฟดไหม พอได้แรงตึงสายที่ ที่พอเหมาะพอควรแล้วเนาะเราก็มา ดูว่า เอ่อเฟดเสมอกันหรือเปล่านะครับโดยใช้เหล็กนี้วัดเนาะ ก็ที่ดูเฟดตรงนะครับคอตรง แล้วก็มาดูว่าติดเฟดตรงไหนหรือเปล่า ก็เช็คง่ายๆครับ ก็ดีดมันทุกเฟดอะไร ปรากฏว่าไม่ติดนะครับ พอไม่ติดเสร็จปุ๊บผมก็จะนึกสนุกขึ้นมาว่าเอ้ยสายมันตั้งลงสามารถ ต่ำกว่านี้ได้อีกเปล่า ก็มาลองตั้งต่อ โอเคอันนี้ก็นวดอีกครั้งหนึ่งนะครับนวดสายสำคัญมากเพราะว่า ถ้าเราไม่นวดอ่ะเล่นไปสักพักมันก็จะเพี้ยนต่ำ ก็นวดไปเลยให้สายมันอยู่ตัวนะครับ นวดจนกว่านวดจนกว่า เราตั้งแล้วเสียงมันนิ่งมันไม่เพี้ยนนะฮะ อ่ะคราวนี้ พอเรา ตั้งตรงนี้เรียบร้อยแล้วนวดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาตั้ง intonation intonation คืออะไร intonation ก็คือความเพี้ยน เพราะว่าสายแต่ละสายเนี่ยมันมีความตึงที่เท่ากัน เราก็จะดูว่า ตั้งแต่คอ จนถึง bridge ตัวนี้ กับครึ่งทางแล้วคือ fret สิบสองใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง fret สิบสองจนถึง bridge มันเป็นคีย์เดียวกันหรือเปล่า ซึ่งที่ถูกต้องมันต้องเป็นเสียงเดียวกันนะครับ เช่นตรงนี้เป็น E แต่ว่าเป็น E ตัวนี้ก็ต้องเป็น E กัน อืม ตัวนี้โชคดีมาก intonation ตรงเป๊ะเลย ตัวนี้เป็น B อืม โอ้ตัวนี้แบบ คนเก่าเซตมาดีมาก intonation ดีมาก ไม่มีเพี้ยนเลย อ่ะมี E มีสายหกที่ จะเพี้ยนต่ำไปนิดนึง แล้วก็มาหมุนตรงนี้เนาะ อืมนิดเดียวเอง โอเค ก็ มาดูเสียงกัน โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ เก็บงาน สายนะครับ อย่างนี้ไม่เอา ครับ แล้วก็ตัดปลายออก บางคนชอบม้วนๆม้วนๆผมไม่ชอบนะ รู้สึกมันรก คลิปวันนี้ค่อนข้างยาวอ่ะ วันหลัง ผมทำเป็นไลฟ์สดดีกว่า ดีไหม แล้วที่ถ่ายมาผมก็ขี้เกียจตัดด้วยนะ ก็จะเอาหมดทุกคลิปแหละ เอามาต่อกัน อาจจะยาวหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เช็ดอีกหน่อยนะครับ ตัวนี้ความโชคดีก็คือหนึ่งกีตาร์สภาพมาค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ เอ้ย ลืม ลืมใส่ pickguard กลับเข้าไป เวลาใส่ pickguard พวก พวก Les Paul หรือว่าของตระกูล Gibson Epiphone นะครับ น็อตตัวเนี้ยอย่าเพิ่งใส่หมด อย่าเพิ่งหมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้มันหลวมๆไว้ เพราะว่าเราจะต้องมา ใส่ไอ้ตรงนี้อีก เนาะ ผมดูเคยดูช่องของคุณพีทอะ คุณพีท พีท คุณพีทที่เล่นกีตาร์เก่งๆ เขาบอกว่าเขาตอนนั้นไปเรื่องของ setup กีตาร์ครับ เขาบอกว่าเวลาเราหมุนน็อตเข้าไปอะครับ เขาจะไม่หมุนหมุนเข้าเลย เขาจะหมุนออกมาให้จนกว่ามันจะเข้าล็อก เนาะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกลียวหวาน เพราะว่าถ้าสมมุติเราหมุนใหม่ทุกครั้ง มันเหมือนไปสร้างเกลียวใหม่ทุกครั้ง เออ ผมว่าว่าเทคนิคนี้ดีนะ ผมก็ทำแบบนี้มาตลอด กีตาร์เราจะได้ อยู่กับเราไปนานๆ เกลียวไม่หวานนะครับ เกลียวหวานมา มันก็จะไม่แน่น พอไม่แน่นเสร็จปุ๊บก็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 แก๊ก ไม่มีความสุขอีก เรียบร้อย อ่า สะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว อี เอส สามสามห้า นะครับ Epiphone อี เอส สามสามห้า dot อ่า เดี๋ยวเรื่องเสียงนะครับ สเปคอะไรเดี๋ยวเราไปอยู่ในรีวิวเต็มเนาะ อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆว่า ผมทำอะไรบ้างนะครับ คลิปที่ผ่านมาจะทำแบบภาพไวๆก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อันนี้ก็ทำเต็มๆให้ดูนะครับ โอเคครับผม ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ ดูใน YouTube กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับ ใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามา ตัวนี้มือหนึ่งอยู่ประมาณผมดูในเว็บอยู่ประมาณ หมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ตัวนี้ผมทำราคาให้ให้รู้สึกคุ้มนะครับ เพราะว่า มือหนึ่งหมื่นเก้าผมไม่แน่ใจพร้อมเคสหรือเปล่านะ แต่ว่าอันเนี้ยผมจะทำให้ถูกกว่านั้นเยอะๆเลย ให้แบบให้รู้สึกว่าซื้อไปแล้วคุ้ม แล้วตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ สภาพน้องๆมือหนึ่งเลย เคสเคิร์ก็ใหม่เอี่ยมกิ๊บ นะ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้น่าจะยาวมากๆละ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปรีวิวครับ สวัสดีครับ